ระหว่างใส่ปุ๋ยรอบสุดท้ายกับการฉีดฉีดสารกระตุ้นหรือว่าเร่งหรือว่าช่วยหรือว่าเสริมเนี่ย แบบไหนดีที่สุด แบบไหนเหมาะสมกว่าสองอย่างนี้ให้เป็นการพิจารณาลำดับสุดท้ายเลย ถ้าพูดถึงในแง่ของความจำเป็นนะ ถ้าคุณมีทางเลือกอื่นที่มันทำให้คุณลดต้นทุนได้ หรือประหยัดค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ได้เนี่ยไปเลือกทางนั้นดีกว่าครับ แต่สิ่งที่ผมพูดไม่ได้หมายความว่าผม ห้ามไม่ให้ทำอย่างนั้นไม่ให้ทำอย่างนี้นะครับอย่าตีความแบบนั้นนะครับถ้าตีความแบบนั้นคุณเข้าใจผิด ความหมายของผมก็คือว่าคุณให้ความสำคัญกับดิน มาตั้งแต่ต้นนะคุณต้องเรียนรู้สองเรื่องต้องรู้จักว่า พอเป็นยังไง ขอบเขตที่จะต้องเดินหน้า ต้องทำยังไง อยู่ในระยะไหน แล้วเป็นแบบไหน ค่าการจัดการเรื่องปุ๋ยเรื่องสารของคุณมันลดลงต้นทุนคุณลดลงไหมครับลดลงต่อให้ผลผลิตคุณไม่ได้ไร่ละตัน นะเอาว่าอย่าหล่อนเรื่องไร่ละตันเลยเอา เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าผลผลิตคุณได้ไม่ดีเลยห่วยห่วยเลยรับห่วยเจ็ดสิบแปดสิบแล้วเจ็ดสิบแปดสิบเนี่ยต้นทุนคุณหมดไปกระจึงเดียวเนี่ย นั่นมันเท่ากับยิ่งกว่าคุณได้ไร่ละตันกว่าไหมครับ ยิ่งกว่า เรามาพิจารณากันแบบนี้ดีไหมครับแน่นอนแหละไอการที่เราพูดว่าเอ้ยมึงไม่ใสมึงไม่ควรจะไปใส่อย่างงู้นอย่างนี้มันก็เป็นการย้อนแย้งพฤติกรรมของพวกคุณถูกไหม งั้นถ้าเกิดว่ามันจะใสอ่ะแน่นอนอ่ะมันต้องมีคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่มันมีความจำเป็นต้องใช้ครับมันก็จะมีกลุ่มคนที่สภาพดินแบบห่วยแตกมากๆเลยเพื่อนๆข้าวมันไม่โตไม่พุ่งไม่ยืดไม่ยาวมันไม่ไปยังไงเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไม่เกี่ยวกับโครงสร้างพันธุกรรมข้าวนะครับแล้วมันเปรียบเทียบยังไงล่ะไอ้ที่มันไม่เกี่ยวกับโครงสร้างพันธุกรรมข้าวหมายความว่าแปลง ข้างๆเป็นพันธุ์เดียวกันกับเราเลย แล้วของเขาทำไมพุ่งดีของเราทำไมมันเป็นมันชะงักไอ้ภาพลักษณ์เนี่ย ถือว่า มีความจำเป็น ในวาระของปุ๋ยรอบสุดท้ายแล้วก็สารอาหารไอ้กลุ่มดินแย่ๆพวกนี้ มันควรจะเลือกใช้วิธีไหนที่สมเหตุสมผลแล้วก็เหมาะที่สุด สองวิธีเลยครับ ต้องเข้าใจคำว่าค่า อี ซี ก่อนเพื่อนๆเมื่อสภาวะกรดมันอิ่มตัวมันจะทำให้การชักนำมันต่ำ พอการชักนำมันต่ำ เออคุณคุณจะเข้าใจไหมเนี่ย ถ้าจะอธิบายตามหลักของศักย์ไฟฟ้าครับ คือ เมื่อมันไม่มีค่าความต้านซักมันจะไม่เกิดการเคลื่อนตัวของอิเล็กตรอน พอมันไม่เกิดการเคลื่อนตัวของอิเล็กตรอนมันก็จะทำให้การเคลื่อนที่ของธาตุอาหารมันไม่เคลื่อนที่มันไม่ขยับพอมันไม่ขยับไอ้บริเวณนั้นในหลุมของการดูดซับสารอาหารขึ้นระบบสู่ระบบราก มัน ล่อยหล่อมันพองอ่ะ มันเจือจางอ่ะ ปริมาณความเข้มข้นของสารอาหารมันน้อยพอมันน้อยเสร็จปุ๊บมันทำให้เกิดอะไรครับ มันก็ทำให้เกิดสภาวะขาดพอมันเกิดสภาวะขาดต้นข้าวก็จะมีอาการ เหมือน ในขายที่ผมอธิบายต้นคลิปเลย ไอ้คนกลุ่มนี้มีความจำเป็นต้องใช้ ปุ๋ยรอบสุดท้าย นะครับ นั่นก็หมายความว่าสรุปรวมๆคือสภาพดินที่ห่วยแตกที่สุดแย่ที่สุดมันยังคงมีความสำคัญอยู่นะแล้วการพ่นสารก็ยังมีความสำคัญอยู่ การใช้สารเคมีทางใบเนี่ย มันคือการกระทำที่ผิดธรรมชาติของพืช ไม่ใช่เรื่องปกตินะครับคุณอย่าเข้าใจว่าการฉีดพ่นสารอาหารหรือว่าธาตุอาหารหรือว่าองค์ประกอบอะไรก็ตามแต่ที่คุณจะบำรุงให้ข้าวมันเจริญเติบโตเนี่ย การพ่นใส่ใบข้าว มันคือเรื่องปกตินะครับ ในใครที่เข้าใจว่าการให้ฮอร์โมนทางใบเนี่ยมันคือเรื่องปกติของการทำเกษตรบ้างครับ ถ้าคุณกำลังเข้าใจแบบนี้อยู่นะ วันนี้เปลี่ยนความคิดสมัยแล้วพอเหตุผลของการที่คุณทำแบบนี้มาจนชินอ่ะ มันเลยทำให้คุณเข้าใจว่าสิ่งที่ มันผิดปกติที่คุณทำมา กลายเป็นเรื่องปกติเฉยเลย แล้วพอคุณไปเข้าใจแบบนี้เสร็จปุ๊บคุณก็ไม่ให้ความสำคัญกับดินละ พอคุณก็จะไปมองว่าเอ้ย ก็แค่นี้มันจะต้องไปฟื้นฟูทำไมเดี๋ยวก็ไปซื้อฮอร์โมนนั่นฮอร์โมนนี้หรือจะไปซื้อปุ๋ยสูตรนั้นสูตรนี้มาใส่เดี๋ยวมันก็จบแล้วจบจบไปที คุยมันก็ง่ายเพื่อนๆแต่ทำมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คุยอะดิ ลองทำดูสิเพื่อนๆว่ามันจะง่ายหรือเปล่าวะก็สรุปได้แล้วเนาะเพื่อนๆเนาะว่าสภาพดินที่แย่นะครับดินที่ไม่เคยฟื้นฟูดินที่ไม่เคยบำรุงดินที่ไม่เคยให้ความสำคัญเนี่ยก็ นาที่เราไม่เคยให้ความสำคัญก็ดินมันมาเป็นอันดับแรกเลยเออากับควาปุ๋ยเออากับควาฮอร์โมนเออากับควาปุ๋ยเออากับควาฮอร์โมนดินอย่างนี้นะดินสภาพอย่างนี้นะ ยังไงก็ตามแต่ยังคงมีความสำคัญต่อห่วงโซ่ ปุ๋ยเคมีก็ ฮอร์โมน แล้วตราบใดก็ตามแต่ที่ห่วงโซ่นี้ไม่ขาดลงคำว่าลืมตาอ้าปากของคุณไม่ต้องสะกดเลยครับ เป็นได้ก็อย่างมากก็แค่ ผู้บริโภคสารเคมี เพื่อให้คนอีกกลุ่มหนึ่งมีอันจะกินฝากไว้ให้คิด